สำหรับคลิปนี้ใครที่ตามหารถเก๋งไม่เกิน 200,000 ต้องดูให้จบค่ะ Mazda 3 1.6 Spirit ปี 2012 เกียร์ออโต้ รถบ้านแท้ 100% ราคาป้ายแดง 800,000 อัพ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ผสมกับไฟฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้ว ยางดี4เส้นแม็กซิสขอบ 16 ดอกเต็มขับสบาย กระจกด้านข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า มือจับใส่โครเมียมให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าว่าดุแล้วด้านหลังยิ่งสปอร์ต แถมเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย 2 จุด รถแสนกว่าบาทใครจะรู้ว่าข้างในมันสวยขนาดนี้ พวงมาลัยหุ้มหนังมัลติฟังก์ชัน คอนโซลสวย เบาะผ้าแท้จากศูนย์มาสด้าสวยเดิมไม่มีเย็บใหม่ เบาะด้านหน้าสวยแล้ว เบาะด้านหลังยิ่งสวย สำหรับใครนะคะที่สนใจรถ Mazda 3 คันนี้ค่ะ 1.6 ตัวสปิริตปี 2012 นะคะ ติดต่อเซบิมาได้ค่ะ 0913782344 ค่ะ นัดชมรถจริงในเมืองสกลนครนะคะ พิกัดร้านค่ะ ติดกับปั๊มเชลเส้นโรบินสันสกลนครนะคะ ฝั่งเดียวกันเลย หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆค่ะ Facebook TikTok Line แอด YouTube และก็ขายดีค่ะ รถคันนี้พร้อมยื่นกุญแจให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ